ฮัลโหล สวัสดี วันนี้วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวไปเที่ยวต่างอำเภอกัน นี่คือทีม ทีม แล้วก็ที่อยู่ตรงประตูบ้านก็อีกคนหนึ่งในทีม ที่อยู่ฝั่งนู้นก็อีกคนหนึ่ง ไหนลูกอาบน้ำเสร็จหรือยัง เริ่มออกเดินทางตอนประมาณเก้าโมงห้าสิบ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปไหน
ลาบเป็ดต้มยำเชียงในมีหมด หนังตลาดนะ
อืมแล้วลูกหวา มา มาสามคนไปสามคน
นี่ทางวันนี้ตลอดใช่ไหมครับ
เมื่อจะไปนู่นนะ
ครับ กระโดด
ตอนแรกนึกว่ามาต้องใส่ไม่ใช่ฤดูกาล ไม่มีคน
ไอ้นี่เป็นข้อชุมชนนั่นนะ
รถชุมชนครับ
อ๋อนะ
อันนี้
ทำเป็นไอ้วิสาหกิจชุมชนแบบ
ชาวบ้าน ครับนั่น
ท่องเที่ยวเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ก็มีดูหินเล็กๆน้อยๆนะนี่นะ
มีมีนั่นเลย
มันมันล่นลงมา
ครับมันก็คุยย้อนจะทางนี้นะ
อ๋อเหรอ
ครับ
เนี่ยมาเต็มหมดเลยถนนเดินมานะ
อ่าเนี่ย นั่นในต่างๆเนี่ยคุยย้อนจากตรงเนี้ยอืม
สูง อ๋อ
ถ้าครูคุยไปนับ
นี่นะคนทางห้ามาเจอได้นะคนในป่านี่นะ
ตั้ง ขายก็มีมีพวกเป็นตั้งแต่เด็กๆมามันอยู่คูบ้านคูเมืองมาเลย
อ๋อแต่ว่า แต่ว่าเราไม่
อ่ามาก้อนท่องเที่ยวมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีท่องเที่ยว
ไม่ทำเป็นท่องเที่ยวนะ
เริ่มเป็นส่วนย่างส่วนเล็กนะครับเนี่ย
ครับเป็นช่วงย่างด้วย
นี่ร้านอาหารนะดีตรงนั้นอย่างนั้นว่านะที่เขาบอกไว้
อ่า
ครับไอ้ไอ้ไอ้ตอนตอนนี้ในเมืองก็มีอะไรบ้างแล้วไอ้
เออ
เขาตาเป็ด
นั่นปูปูปู
เออเออ
ปูไอ้นั่นตรงนั้นก็นะ
เราก็มาถือที่ปลูกบ้านครับ
อ๋อนั่นนะปูบ้านนู้นนะ
ครับนี่ถือที่ตั้งแต่สร้างบ้านผักมา
โอ้ นี่นะ
ถือค่ายได้
ในเมืองแกก็เต้กันแต่เรียกแค่สันผ้านะตรงนั้นสู้
อ่าโกเตงตรงนั้น
นั่นก็มี ก็เป็นเห็นในสุราษฎร์หมดเลยฮะ
ใช่ใช่ตรงนั้นเป็นจุดท่องเที่ยวมั้ง
ครับ
กูได้ก็มาครั้งแรกนั่นนี่นะ
นี่ไม่เคยมาเมื่อนะ
อยู่ตรงก็มา
ไอ้ที่รู้หัวใจรู้หัวใจต่ออะไรนะ
ไอ้ดูสะพานนะสะพานแฟนเออฟันมันมีไอ้เป็นสะพานแฟนแล้วก็มีรูปหัวใจด้วยเห็นนะ
อ๋อ เราเคยมาแล้วงั้นเคยมาแล้ว
นั่นนะ แล้วก็ไอ้น้ำลาดเห็นไหมมี
ครับร้านน้ำราด
อยู่ตรงไหนลานน้ำลาดนี่ใจ
ทำเนียบครับทำเนียบ
อาทำเนียบนะ
ครับ
ทางทางรถตรงนั้นนะ
ทางนู้นตรงนั้นถึงเข้าไปประมาณสิบห้ากิโลครับ
อ๋อห้ากิโลนะ
อย่าไฟแดงครับไม่ไกล
แล้วก็นั่นกันไอ้ของน้ำไส้อะไรแต่ไรนะ
อ่าอยู่ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันครับ
ถึงแล้ว
เนี่ยนะอ๋อนี่เขาทำนี่แล้วนะ
ครับเนี่ยเรา ทำที่เลยครับที่นี่เราเดินทางเนี่ยเมื่อแป๊บเลยเดินเดินเมื่อถึงลุยเลยครับ
เออไม่นักไว้แล้วพี่
ถ้าว่าไม่ไหวมันก็มีวีเจหนัง
นี่ไอ้ นี่ก็ว่าจะว่าจะมาทำนะ
อบจครับนั่นนะ โอเค
เดี๋ยวไปตามเนี่ยนะ
เนี่ยเดินตามราวผ่านถึงเลยครับนั่นลุยนู่นเลย ครับไม่ใกล้ครับร้อยกว่าเมตรเดินถึงถึงป่านู่นตึ
ซึ่งเดียวข้าลงมีรถมารอหรือ
เนี่ยอันนี้
ไม่ลงกับผมแล้วไม่ต้องรีบ
อ๋อครับผม
ครับเก็บ
มองตีเดียวครับ
อ่าเก็บภาพได้เต็มที่เลยครับ
อืมครับครับ
ไม่จำกัดเวลา
โทรไปที่ให้ให้โอกาสตีก่อน
แต่แกกินได้แกแก
ร้อยแก
ไม่ไงมันไม่ใช่นั่นไม่ใช่เหมือนเดินปกติเลย
บอกไม่อยากทำที่คิด
ไล่ไล่ให้แกเลยเห็นไหม
เออเนี่ยสัน
ไม่เป็นรัฐปียอมเตี้ยสองร้อยกันแล้วไหมผม
เออ
เออทำดีนะทำมันเทพทำนั่นเลย
ฮัลโหล
มองไม่ใช่หมีเลย ถึงเร็วนี่
แกก้มแกที่ขึ้นได้แกที่คาด
นี่เขาไปรับแป๊บเดียวเขาถึงเขากวาดหญ้ารอถ่ายรูปอยู่นี่
โอเคโอเค โอเคโอเค
ถ่ายรูปขอบควร
ไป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 
เดี๋ยวเขาไปรับทีนึงก่อนนะ
เดี๋ยวไปมารับมารับมารับมา
ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไป ขอบคุณมากนะพี่
ขอบคุณ แกมากแกมากครับ
ไอ้ปุ๊ย่างใครไปกินนะวันนี้ เต็ม
สุดยอดเลย
อ่า โอ้จำได้แล้วดู
มันมีนั่นกันนะไอ้สะพานแป้น ถูกเข้ารูปหัวใจอยู่ที่ปะเนาะ แล้วก็สะพานแป้นมาเนี่ย
อืม นั่นเราเคยมาแล้วถ้ามาเพื่อน
อ๋อเข้าหนาในไปยัง เข้าหนาในแล้วก็
เราคิดว่าปีเดียวก็เห็นพัด
เดี๋ยวรอนู่นก่อนไหม
รอรอนะ
ทำใจกันอยู่ขึ้นรถแทนวะ ฝนตกแต่เรามาตึ้งตาเลยนะ มาแล้ว ในที่สุดก็ยอมขึ้นรถมานะครับ
ไม่ต้องรีบ
เดินเล่นๆไป
เอามาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวพี่ก็ช่วยเลยให้โลกกลางร่มกันเนาะ
มีพิษต้องเรา
ใช่ก็อย่างจัว
เยอะ
ไม่ใช่มีไร โน่หินอยู่โด เอาตามใจไปกันนั้น เขาจะได้ไปกินข้าวเที่ยงแล้ว
อืม
เนาะ
แต่ยาวไปเมื่อคือ
เดินเนี่ย
หน้ากาอันมาตรงไรไม่ไม่ใช่มีไร
เวลาตรงนี้อะไร มันคนเข้ามากกว่านี้
นี่มันเข้า
ไม่ไม่ใช่ไร
วิ่งเชื้อไว้
เดี๋ยวหายใจไม่ออก เป็นลมแล้ว
นี่ยาลมไหม
นี่ดูมันนะ
ฮะมีไหมยาลม
อย่าดูไหม
โลกฟังเดินไปเร็วเดินไหวใจมัน
มาตามมาเดียว
พอแล้วงั้นนะ
ฟังนะนะ
อืม
มาพูดภาษาอังกฤษเลย
เออ เพราะ
นั่นท่ามาเพื่อ
ถ้าหมด ไปมาแล้ว
เขาชวนขึ้นไปข้างบนนะ
ไปไหมเออ
เจ้าบอกว่า วันกิโลอ่ะ
กิโล
ฟังมันยะเถียว
เนี่ยนั่งก่อนไหมเหนื่อย
มันเถียวคนเดียว
นั่งก่อนก็ได้เหนื่อย
พักก่อนนะ
หายใจแรงนะนะเดี๋ยวเราให้แกนั่งก่อน
เออพักก่อนพักก่อนพักก่อนเออเขาอย่างชัวร์
เออนี่มีวันครับ เนี่ยบางคนมานอนเล่นตรงนี้สักวันก็อย่างน่าอยู่นะ ไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปโอ้
ร้อนเว้ย
ร้อน ร้อนดี นี่ไม่ตู้แดดมืดกรุงเทพ
นี่ทู่อ่ะ อืม
ด้วยนั่นเม็ดใหญ่ๆผัดเม็ดใหญ่ๆจะเป็นรางนั่นนะ
โน่พักก่อน
ไม่ปักไว้
อืมอย่าฟื้นนะพอก่อน
โน่ชิ้นเออแล้ว
เม็ดใหญ่ๆเป็นเป็นรางอะไรด้วย อยู่บ้า เห็นไหม
ไม่รู้ไม่ไปไม่เคยไปข้างหน้าที
ไม่ไปข้างหน้าดิ
อย่าฟื้นนะคอยคอย
ขึ้นมาตั้งนานเลยไป
ต้องมาให้นี่นาทีแค่คนขี่นัดนะ เดี๋ยวมาเนี่ยนาทีนาทีใจ
พูดมา
เอามาแล้ว
หยุดกันบ้างนะ พูดไม่มีไม่จะมี
ชอบแต่คุณ
ไม่มีท่านี่หยุดแล้ว
อย่าอย่าอย่า
ต้องมา
โอ้โหเน่เดินก่อนเน่ไม่เป็นไรอยู่
ป้าคนกรุงเทพก็ขึ้น เหมือนเขาอะ เดี๋ยวก็มารับดู
โอ้แต่ว่าต้องขึ้นดอยแล้วเดี๋ยวขึ้นดอย
ไปแต่ของเราก็จินได้นะ ตัดไป ตัดไปได้นะ
ขึ้นเหมือนนู่ไปแล้ว
ถ้าขึ้นดอยอย่าไปอะ
อืม ตัดขึ้นนะ เห็นแล้วนี่
นี่ถ่ายถ่ายรูปกับไปนี่
เออ
เนี่ยหนังเนี่ยได้ขึ้นอยู่นะ
ไปดิไปดิ
ไปนี่ก่อนนี่ นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะเห็นนั่น
เออหินเลยเออ
นอนเหรอ
ไอ้ตรงนี้ก็เห็นชัดกว่า
แต่ก้อนมันก็ใหญ่เลยนะ
ก้อนเล็ก
ไม่ตอนแรกนึกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนุ่มๆก็ขึ้นไปสัก
ใช่ตรงหินพัดเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่แล้วหินพัดนะ
ก็ทำมาดูหัวใจยังไง
ในลูกก้อนใหญ่อยู่
ได้หัวใจ
เขายื่นหัวใจก็ได้หัว
นี่อะไรนี่จังกวาด
ใจเกี้ยวใจ
เอาแม่ไปยื่น
ก็
อย่ามาพูดไม่ได้ไปคนเดียวก่อน
ไปกันค่ายอ่ะแทนค่ายค่ายแกเป็นรูปให้แกไปทำโลโก้ป้าย
ว่า
ให้มันเป็นรูปหัวใจกัน
ยิ้มไม่ตา แบบรง
มันต้องยื่นต้องแรง เออจับจับธรรมชาติ
เลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นั่น ให้ธรรมดาน <laughs> เลว
หินพัดเห็นไหมอยู่หินพัดไหมอยู่ที่นี่แล้วหินพัดเห็นไหม เห็นไหมนี่พอ
ถ่ายรูปใจเดียวเออ
เอายิ้มดิ หนึ่งสองสาม ยิ้มจ้ะหนึ่งสอง
แม่ไปท่ายไหมไปจ้ะไปยื่นท่ายไหม
ไปโดโด
ไปจ้ะเอา
มาได้
เอาไปจ้ะไปยื่นตรง
ไปเอาหน้ากาออกกัน เอ้ยยิ้มจ้ะ เออ อยู่ที่นี่แล้วหินพัดโอเค
นี่ไงหินเป็นรูปไปนั่นปะรูปพัดอ่ะ
เออนี่หินพัดอ่ะนี่หินที่มันตั้งอยู่ น่าอัศจรรย์นะมันตั้งอยู่ได้ยังไง
ร้อนนิดหน่อยเพราะว่ามาตอนเที่ยงเลย เดี๋ยวนะ
ต้องตาหยี
มุมเนี้ยนะ
อืมเนาะ เอาสามคนมาพอดีเลยอยู่กลาง
ดูกลางนะ มันจะเห็นในนี้ไหมฮะ
เห็นหมดเลยค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไปไปก่อนบางทียังนับไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งสองสาม หายหมดเลย
โอ้
แค่ใบก็ขึ้นเลยนะไปปักไว้นะ
ถ้าสนใจก็บอก
ถึงสักที อุตส่าห์ขับรถมาโหดูความสูง
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปตรงนั้นดื่มกันลังกัน อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องถ่ายรูป
มันเลื่อนไม่ได้
เซลฟี่ซะหน่อย
ลงมาข้างล่าง รับคนข้างล่างรับคนข้างบนบางทีถลาเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาดเลยค่ะ
เหยียบให้แน่น
อยู่ข้างบนเนี่ย
ข้างหลังมันสูง
ผัดถลาทับคนข้างล่าง
ข้างหลังมันสูง
ค่ะ
มันกลัวมันกลัวจริงนะเนี่ย
ตอนหน้าซีดเลย
เออเนี่ย กลัวแต่เมื่อกี้สงบก็ตาล่อ
ตาล่อตา
ตาล่อตาหลนเลยโอ้นี่ไม่ย้อนแสงแล้วนี่
นั่นเลยนะ
ค่ะขอให้โชคดีกันค่ะ
ขอบคุณครับ ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เนี่ยคุณดูที่ว่านี่เป็นตัวอะไรคุณ หินก้อนนั้นแหละที่ปักลงข้างล่าง เนี่ยก้อนนี้ อาถ่ายที่ถ่ายดิ
รูปอะไรวะ
นายกโมดทายลักษณะในนายก ไอ
หนู
อะไรนายก ยศอะไรชัยยศอะไร ก็ทายไปอย่าง
อันเนี้ยนะหนู
แล้วแต่จินตนาการ
หนู
ใช่ไหมอะไร
ดูไม่ดู
เหมือนหนูอ่ะ
มันลิง
ช้างช้างนั่ง
หัวหัวปักลงอ่า นั่นเป็นเป็นปากลง แต่ที่แน่ๆคุณตรงนี้ นี่ ขานี่หินนี่ หินนี่สามก้อนเห็นไหมนั่นนอนตะแคงอยู่นั่นหาอุ้ม คุณดูลักษณะ
ช้างช้าง
ช้างแน่นอน
นั่นนะ
เห็นไหมมีลักษณะทั่วไปถึงข้างในนู่นยังมีรอยพระบาทอยู่เลย
อ๋อมีรอยพระบาท
เยี่ยม
คุณเข้ามาก็เห็นรูปนู่นรูปนี่
นี่ไปตรงนี้นี่ไปตรง
น้ำอะไรอ่ะ ไม่เป็นคนมหาสารคาม แต่ไม่ได้สารนะ
ดีมากได้กลับบ้านมาแล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในช่วง ต้นปี หกห้าเนาะสองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวพาที่บ้านไปหาอะไรกิน แล้วก็ ใกล้จะกลับและอีกสองวัน เพื่อน
เหนื่อย
พอได้เดินได้นะ
ถึงเราอยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณสักตึง
เดินตามทันนะนะอย่างเดินตามทันนะนี่
เอ้ยเพื่อนไปถึงไหนถึงกันมันเหมือนนะพ่อนะ
ยังเดินตามทัน
เออ มาแต่อุบลราชธานี
ไม่ต้องจุดดงเราบอกมา
เกมได้ข้องได้ข้อง
โค้งหนังไหนอ่ะ ข้างหน้านะ
มา
กลับกลับไปดีวะ เราท่านนั่งหลังด้วยดีกว่า
นะ
ตอนนี้บ๊ายบาย
ไปไปครับ
ครับดีครับโชคดีขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ลืมซื้อข้าวมาฝากเที่ยงแล้ว
เออไม่รู้ว่ามีคนดูแล
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่รู้
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอยู่แล้ว
เที่ยวหน้าเดี๋ยว
เที่ยวหน้ามาอีกมาอีก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยได้ได้รูปเลยตอนนี้แต่ตอนมายื่นนี่คนในไทยอะไรอะไรเนี่ย
เหมือนสู้กันนะ ตัว
มีได้รูปเลยเดี๋ยวเขาต้องไปให้เลย นี่
นี่
ตั้ง
โอ้โหบานด้วยลูก
ท่านดูนี่ก่อนนะนี่ช่วยไหม
เอาว่ะ หินพัด จริงๆมีน้ำตกหยวนเศร้าด้วย ถึงแล้ว
เดี๋ยวกูหลงใจอย่างนี้
ถึงแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไม่รถยาหนังต่อ ขอบคุณขอบคุณมากพี่บริการ
ขอบคุณนะครับตอนแรกนึกว่าไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าไม่มีค่อย
รอดน้ำเยอะที่ทางกับได้
มีไหมน้ำในรถกินก่อนกินก่อน
เอาไหมจะไม่มาขึ้นบ้านนี่มาอยู่บ้านนู่น
เรียบร้อยไป
แค่นี้เรา มาขึ้นภูเขาแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปหาอะไรกิน
ดูปานท่าช่วยแต่จะขึ้นแต่จะดูมุมมัน
หนังสักทีหนึ่งเลย ไม่เหรอ อันนี้ไม่ได้แกแกเอง มือ
ทำดีนะแต่นี่นะมีร้านอาหารเนี่ยมีสถานที่มีทางนั่น มาแล้วอ๋อ
เข้าอันนี้
ชาเย็นมันจะรับกัน อ๋อสั่งชาเย็นอย่างนี้เลยนะ
เมื่อเรามาได้แล้วนะ
ลานั่นมันแน่อย่าเรียกตี
น้อยนะ
เราตกร้อนเราตก
เรามาได้วะ
ไม่เอาชาร้อนแล้ว
อย่ารอ
นี่ นี่จะเอาชาร้อนแล้ว
เอาแต่
ชาร้อนไม่มีใช่ไหมครับ
นี่แค่
ให้ให้แกหน่อยก็ได้แก้วหนึ่งแกชอบ
ชอบเราอย่าดังเราร้อนนะ ว่าชาร้อนให้ใจชาร้อนสู้ดังเรา แม่ดังเรา
ดังได้เรา
มอมอตั้งชาให้ว่าเออขอไม่ได้
ด้วยเดียวนะ
สู้
วงไอ้เดียนระวังวังซับซับพิษพิษการ
นั่งนะต้องโกนนะเด้อ เออ เออหนึ่งสองสาม รู้ไหม
อ่ะสองคนมา
ย้ายไปเลย
สองคนมา
ฮะ
ย้ายไปเลย
มา
เรานั่งเราเรานั่งข้างบนนิด นั่นเป็นผู้นำ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม ถ่ายรูปแนวตั้งแนวตั้ง อืม พร้อมนะหนึ่งสองสาม เห็นไหม หนึ่งสองสาม โอเค
ได้มานั่งนี่ไหม ได้
ได้ได้ไหม
เออผัดผัดขึ้นขึ้นผัด
มาได้เราขึ้นคลิป
ต้องลงเลยว่าต้องลง
ขึ้นไปเลยผัดขึ้นไปเลยเออ
แน่วันนี้
ต้องลงเลยว่าได้บันทึกมั้ง
เนี่ยช่วยเราผัดขึ้นไปเลยใครมานั่งนี่กับแม่นี่
ด้วยด้วย
เอานั่นนะ
เออได้เดี๋ยว
อันนี้นะ
เออ
อันนี้ถ่ายเซลฟี่ดีวะ
ได้เลย
เดี๋ยวนะเอาอย่า
นั่นหลังเว้นหัว
เดี๋ยวเว้นนัก
ระวังให้ดีก่อนเออ
ไม่มีคอนแทคในไลน์ จะบอกว่า เพิ่งเมื่อกี้ไปเที่ยวเขาพัดมาจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะมากแต่ว่าพอดีอยู่กับที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเขาหาว่าจะนินทาเขา ไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีละกัน ปะก็คือมันไม่มีคลื่นอะ ดีแท็ก โอเค แล้วเดี๋ยวไปไหนไหมนั่นอ่ะ อ๋อโอเคโอเค ได้เลย งั้นเดี๋ยว อ๋อเรื่องที่แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูรูปแล้วจะรู้ เดี๋ยวให้ดูรูปแล้วจะรู้ ค่อยส่งให้ดูตอนเย็น ได้พอดีมันไม่มีสัญญาณนะดีแท็ก โอเคสวัสดีจ้ะ คิดถึงเหมือนกันบาย